สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง โอ เอ็ม เจ Fishing นะครับวันนี้ผมก็ได้พามาเอ่อหมาย คลองพระอุดมนะครับอ่าบนหัวผมนี่ก็คือเส้นสะพานสามสี่หกนะ ก็ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามรับชมเลยเนี่ยครับว่าจะมีตัวให้น้าได้ดูไหมแล้วใครนะครับที่น้าๆคนไหนนะครับที่อยากสนับสนุนผมนะครับก็อุดหนุนกันได้นะครับขนมนะครับสาคูข้าวเกรียบปากหม้อนะครับร้านตั้งอยู่ที่ซอยลำโพนะครับ เอ่อตลาดชุมชนนะครับ ก็ เข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับร้านผมจะอยู่ตรงข้ามเซเว่นนะ ก็เข้าเซเว่นออกมาออกจากเซเว่นมาปุ๊บเจอผมเลยโอเคนะครับก็ เรามาคอยลุ้นกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะมีตัว ให้นะนะ ได้ดูสักกี่ตัว เมื่อกี้ก็มีดึงนะครับ ก็ เดี๋ยวเราคอยดูเรื่อยๆ ก็เหยื่อที่ผมใช้นะ ก็จะเป็น เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเหยื่อของน้าขุนเดชท้าพิสูจน์นะนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ชื่อเฟซของน้าขุนเดชนะครับขุนเดชคนไทยหล่มนะครับนี่นะครับ ก็ ติดต่อไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาคอย ดูกัน โอเคนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นหมายใหม่สำหรับผมนะเพราะหมายหมายตรงนี้ผมยังไม่เคยมานะครับก็เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกันเลยว่าจะมีตัวให้น้าให้ดูไหมโอเคครับ นี่นะครับคือรอบๆหมายนะ นี่นะครับ เบ็ดผมก็นำมาเก้าคันนะครับ ดูครับขึ้นใหญ่ๆงั้นเลย นี่ครับของน้าเดชอยู่ทางนู้นนะครับนู่นนะครับ น้าขุนเดชนะ ก็เดี๋ยวเราคอยรับชมกันครับ นี่ครับ นะน้าขุนเดชได้แต้มมาแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นปลาตะเพียนนะ นี่นะครับ มาแต้มแรกของน้าขุนเดชนะครับ อ่ากระชังลงน้ำแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราคอยดูต่อเรื่อยๆครับ นี่ครับแล้วนะ แต้มแรกครับใช้เบ็ดเล็ก ไม่ก็มาเล็กจริง โอเคครับเดี๋ยวคอยดูต่อเรื่อยๆครับ นี่ครับแล้วนะ มาอีกหนึ่งครับ ปลาตะเพียนหางแดงนะ ดึงแม่งยึกยักยึกยัก นี่ครับแล้วนะ เบ็ดเล็กปลาเล็กครับ นี่นะปลาตะเพียนหางแดงนะ เจ๊อ้อมโดนตะโกกไปแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วเบ็ดก็ไม่เบ็ดใหญ่ด้วยนะ เบ็ดใช้เบ็ด ศูนย์จุดห้า นี่ครับดู โอ้โห ตั้งแต่มานี่วัดอยู่คนเดียว นี่ครับ ในหนึ่งแต้มครับเป็นปลาตะเพียนนะ ยึกตั้งนานแล้วนะครับ นี่เยอะนะครับ ปลารับแขกเลย นี่ครับนะมาหนึ่งตัวครับเป็นปลาตะเพียนนะ นี่ปลาเพียนขาวนะครับ มาแล้วเด็ด ปลาอะไรฟองฟอดเลย ปลาอะไรฟองฟอดเลย นี่ครับมาอีกหนึ่งแต้มครับเป็นตะโกกน้อยนะ นี่ครับณเดชน์ สองตัวติดเลยนะ นี่นะครับ นี่สองตัวติดเลย ปลาตะเพียนนะครับ กับ สวายนี่สองตัวติดมาเลย โอ้โห มาคนเดียวเลย ผมยังก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็มีดึงมั่ง เดี๋ยวรอดูนะครับที่นี่ปลาใหญ่ขึ้นดีนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราคอยดูเรื่อยๆครับ น่ามีลุ้นโอเคครับ ก็เอานะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะ ก็ปลาเริ่มเงียบไปนะครับแต่ก็มีพอมีดึงนิดๆหน่อยๆนะครับเหมือนมากิ้งเหยื่อเล่นนะ โอเคครับ ก็ถามว่าหมายนี้โอเคไหมผมว่าสวยเลยนะครับก็ หมายนี้ ผมว่าเฝ้าดีๆต้องเจอของใหญ่แน่ครับ เพราะว่าปลา ยี่สกปลาสวายขึ้นดีนะครับที่นี่ ต้องรอลุ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้วันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมาซ้ำใหม่ครับช่วงนี้ต้องเข้าใจสภาพอากาศนะ เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกนะครับต้องรอลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็หมายนี้นะครับก็อยู่เส้นสามสี่หกนะครับที่มุ่งหน้าไปปทุมนะ ก็ถ้านะคนไหนสนใจก็ สามารถมาได้เลยนะครับ ถามว่าหมายโอเคไหมผมว่าโอเคเลยนะ คือฝนตกยังไงก็รอดนะครับมีสะพานอยู่บนหัวนะ และนี่นะครับ หอยนะครับ หอยจุ๊บนะ ตัวไม่มีคำว่าเล็กเลยนะครับ นี่ครับ ไซส์หอยจุ๊บ ถือว่าโอเคนะ ได้ได้กับข้าวนะครับหนึ่งหนึ่งอย่างนะ อ่าเป็นหอยจุ๊บนะครับ แต่อันนี้ส่วนใหญ่นะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนรับแขกนะ ก็ น้าคนไหนมาก็ ถ้าจะเล่นปลาใหญ่ก็ เตรียมคันไว้เลยนะครับ ใช้เบ็ดใหญ่อย่างเดียวเลยไม่งั้นจะเจอปลาเล็กกวนนะปลาตะพงปลาตะเพียนอะไรพวกนี้นะครับ ก็นี่ผมก็ได้เปลี่ยนเบ็ด เป็นเบ็ดเบอร์เจ็ดกับเบอร์แปดนะครับเป็นของโชกุนนะ ก็เป็นตะกร้อที่ผมมัดเองแหละ ก็คือนั่งพันทำอะไรเองหมดเลยเอาลวดมาทำนะครับเป็นตะกร้อนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราคอยดูต่อเรื่อยๆครับ นี่ครับนะฮะเป็น ปลาตะโกนะครับนี่นะ โอเคครับเดี๋ยวเราคอยดูต่อเรื่อยๆนะครับ เอานะครับนะฮะเมื่อกี้ก็ได้ตะโกมาเพิ่มอีกมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ เดี๋ยว เดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะครับก็มีอาทิตย์นี้นะครับที่ผมว่างนะอาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไปอาทิตย์นึงครับยันสิ้นเดือนเลยนะ ก็ ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปออกให้นาๆได้ดูนะครับต้องขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า ผมต้องไป ทำ ภารกิจนะครับที่บ้านนะก็คือมีเหมาเขาเหมานะครับไป ทำบุญทอดกฐินนะครับออกโรงทานนะ ก็ ผมก็อาจจะไม่ได้ออกตกประมาณสามอาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวจะเจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นเดือนหน้าเลยนะ ก็ เดือนหน้าเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะว่าผมจะออกหมายไหนแต่ จะต้องออกให้นาๆได้ดูแน่นอนครับ ตอนนี้นะครับฝนก็ตกแล้วเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับนะ ได้แล้วฝนก็มาครับ อืม ขอบคุณจริงๆเออ ฝนก็ตก ปลากินห่างตัวแต่มีนะนะนะครับมีบางคนนะครับเขามาตกที่นี่เขาก็บอกอยู่นะว่า เมื่อก่อนนะครับที่นี่ปลากินจัดมาก แล้วพักหลังๆมาไม่รู้เป็นไรนะครับมันห่างตัว แต่น้ากลับไปแล้วนะ ก็ เราก็รอลุ้นกันเรื่อยๆครับ ว่าจะมีผลงานไซส์ใหญ่ๆให้นานาได้ดูไหม โอเคครับ เหลือไอ้คลองพระพิมลนะครับเดี๋ยวผมจะพาให้พานานาไปอีกรอบหนึ่งนะครับอีกหลายๆรอบเลยล่ะ เพราะแต่ละหมายนะครับมันมีให้ลงเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอหาเสาะแสวงหาก่อนนะครับ ที่ว่าสามารถจอดรถได้อะไรได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นานาได้ดูแล้วให้นานาไปตกกันนะครับ ก็ ต้องรอดูเรื่อยๆนะครับ แต่ช่วงนี้ผมคงไม่ไม่ไปไกลจากบ้านมากเท่าไหร่นะครับคลองขุดใหม่คลองพระพิมลคลองพระอุดม ก็ ถ้าเกิดเดี๋ยวรอติดต่อเพื่อนผมได้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนผมว่างอะนะ ก็จะให้มัน ขึ้นพาขึ้นเรือนะไปตกที่คลองบางใหญ่นะครับ คลองนี้ของดีๆก็มีนะครับ แต่นี้ที่ตกมันไม่มีนะครับเพราะมันเป็นเขตชุมชนเยอะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเรือ ตกให้นานาได้ดูว่าคลอง บางใหญ่นะครับก็มีตัวให้นานา ได้ตกกันก็อาจจะเป็นป่าแม่น้ำทางนู้นทางนี้นะครับก็ต้องคอยดูเรื่อยๆนะครับโอเคครับ นี่นะครับณเดชน์เขาก็จะกลับแล้วนะครับ เราไปดูปลาที่ณเดชน์ได้กันวันนี้นะครับ ดูดู ดูปลาที่ณเดชน์ได้วันนี้ณเดชน์เขาต้อง
เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปด้วย
นี่นะครับ
ถ่ายรูปให้งานด้วย
ปลาที่ณเดชน์ได้วันนี้นะ กับเจ๊อ้อมนะครับ นี่นะ มีตะโกก็มีลูกสวายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวณเดชน์เขาจะกลับไปอะไรนะซื้อซื้อลำใช่ไหม ซื้อลำทำเหยื่อนะครับมีปลา ปลาใหญ่ๆนะพวก ยี่สกสวายนะ ขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวณเดชน์แล้วกลับไปทำเหยื่อก่อน เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมีนัดล้างตาครับ
<laughs> ล้างตาอาจจะค้างคืนด้วยเด็กงานเนี้ย <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะครับ แมตช์แมตช์ล้างตารอบหน้าผมอาจจะมาด้วย แต่แต่ถ้าเดือนนี้คงคงจะไม่ได้มา <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราคอยดูกันต่อเรื่อยๆครับ โอเคครับนะ ไปหนึ่งแต้มครับเป็นปลาตะโกนะตัวแค่นี้นะครับ ลากล่อผมลั่นเลยนะ โอเคครับ แล้วดูดูปลาลอกเบ็ดนะครับดูนะครับเหมาะที่ไหนอะลากลอกผมลั่นนะ โอเคครับคอยดูต่อเรื่อยๆครับ ต้องใหญ่กว่านี้นะ โอเคครับ มาอีกหนึ่งครับ เป็นปลาตะเพียนหางแดงนะนี่นะครับ เดี๋ยวคอยดูต่อเรื่อยๆครับ นี่ครับนะนะ มาอีกแต้มครับลูกสวายนะ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราคอยดูต่อเรื่อยๆครับ ครับ มาอีกแต้มแล้วครับ เป็นปลาตะโกกนะ นี่นะครับ เป็นกราฟครับ เดี๋ยวคอยดูต่อเรื่อยๆครับ นี่นะครับ นะครับ ปลาตะโกกนะ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคอยดูต่อเรื่อยๆครับ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆนะ ก็ โอเคนะครับ ผลงานขนาดนี้ใช้ได้ครับ ก็เอานะครับถึงเวลา ถึง จุดสิ้นสุดของวันแล้ววันนี้ ก็สามโมงกว่านะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลากลับบ้านก่อนแล้วและนี่ผมก็ได้เก็บเบ็ดเก็บอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ่อเส้นนี้ก็เป็นถนนเอ่อมาทางวงเวียนนะครับวงเวียนตรงสามสี่ห้านะ ก็ เส้น เอ่อ ตรง คลองพระอุดมเส้นนี้คือ บนหัวเลยนะครับสะพานบนหัวนี่เลยนะคือเส้นสามสี่หกนะครับก็ถ้านาคนไหนสนใจก็ ลองมาได้นะครับแต่ก็ช่วยรักษาความสะอาดด้วยนะครับเรื่องขยะนะ ก็ วันนี้ผลงานถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ ผลงานวันนี้นะ ถือว่าโอเคนะครับ มีลูกสวายมีอะไร ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ หมายนี้นะครับ ถ้าน้ามาแล้วก็ ติดไส้เดือนมาด้วยก็ดีนะวัดไส้ถ้าได้ไส้เดือนน่าจะกินดีกว่านี้นะครับ วันวันนี้ปลาใหญ่มีขึ้นนะครับสวายยี่สกนะครับแต่มันไม่ยอมเข้ามาใต้สะพานนะ มันอยู่รอบนอกสะพานนะครับและตีก็ตีไม่ได้ด้วยนะครับมันมีสายไฟอยู่ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ต้องยอมครับธรรมชาติเอาอะไรมากมายไม่ได้ครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ ก็ คงมีเท่านี้นะครับแล้วก็เรื่องของ เอ่อ เด็กๆที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะ ก็ ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องๆด้วยนะครับที่ ได้สูญเสียน้อง น้องๆไป หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ครับก็เข้าใจอยู่นะครับ ก็คือโดนพรากไป ก็ ผมคนหนึ่งก็เป็นพ่อนะครับ ก็ เดินใครมาทำแบบลูกผมนี้ก็คงทำใจไม่ได้นะครับ ก็เอานะครับนะก็เดี๋ยว ผมขอตัวลากลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าถ้าเกิดใครชอบคลิปสไตล์แบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ก็คลิปผมจะเป็นสไตล์แบบว่าเอ่อ มาเช็คหมายให้นะนะครับว่าหมายนี้ มีปลาอะไรเข้าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หมายเนี้ย ปลารับแขกนะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับหางแดงหางเออปลาตะเพียนหางแดงปลาตะเพียนขาว อ่า แล้วก็มีตะโกกนะครับ แต่ที่เห็นนะครับที่มันขึ้นนะแต่ไม่ยอมเข้ามากินนะครับก็คือสวายไปยี่สกนะครับก็ เดินน้ำคนไหนมาก็เตรียมตัวมาให้พร้อมนะครับ ปลาช่วงเช้าๆเนี่ยมันก็มีนะครับแต่พอสายๆมาสักสิบเอ็ดโมงเที่ยง ยันบ่ายสองนะครับมันจะเริ่มห่างตัวมากินอีกทีคือตอน สองโมงสองโมงครึ่งนะครับกินถี่เลยของผมไม่กินถี่เลย ก็ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่ใน อี พี หน้าว่าผมจะพาน้าไปที่ไหนอีก ก็คอยติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ว่า หมายหน้าผมจะพาน้าไปที่ไหน แต่ เดือนนี้ สามสามอาทิตย์ที่เหลือครับเดือนทั้งเดือนนะครับเดือนนี้นะ ผมอาจจะไม่มีคลิปให้นานาได้ดูนะครับเพราะว่า ผมจะต้องมีภารกิจนะครับงานกฐินนะทั้งเดือนเลยนะครับมีอาทิตย์นี้ว่าอาทิตย์เดียวนะอาทิตย์หน้า อีกอาทิตย์แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งก็ เต็มกราฟเลยครับ ไม่ได้ออกหมายนะ ก็ถ้าใครนานาคนไหนที่ออกหมายก็ขอให้มันหมานนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอใหม่ใน อี พี หน้าว่า เดือนหน้าดีกว่าว่าผมจะพานานาไปที่ไหนอีก แต่ กว่าจะได้ตกก็พอดีครับน้ำลด เดี๋ยวได้สนุกกันแน่ครับโอเคครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ